สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง Miss Amy นะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาแกะพัสดุกันนะคะ ตามปกคลิปเลยนะคะ นี่นะคะ มาจากอินโดนีเซียนะคะ มาไกลมาก ก็คือสั่งมาจากอินโดนีเซียเลยนะ จะบอกว่ากล่องนี้นะคะ สั่งนานมาก เสื้อตัวนี้กว่าจะได้อาทิตย์กว่าเลยนะคะ ก็คือ สั่งไปประมาณวันที่ ยี่สิบ กันยา ยี่สิบเจ็ด กันยาเพิ่งจะมาส่งนะคะ อ่ะ เรามาแกะกัน ก็แบบแพ็กเกจน่ารักอยู่เด้อ แกะไงเนี่ย ทุกคนเขามีคำว่า thank you มาให้ด้วย อ่ะ น่ารักมากเลยอะ ข้างหลังมีอะไรไหม ข้างหลังไม่มีอะไรนะคะ โอเค แกะ แกะ อ่า โอเคค่ะทุกคน เราจะเปิดแล้วนะคะ มาดูพร้อมกัน อือ อุ๊ย เห็นอะไรไหม ว้าย ตื่นเต้น โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย กล่อง โอ้ เขา เขาใส่เป็นแบบโกลังลังแบบนี้เลยนะคะ อุ้ย อุ้ย สกิน สกินคือเนียนนะ อุ้ย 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 เดี๋ยวเราโชว์แบบไหนดี อุ้ย เห็นหน้าพี่ลิซ่าแล้ว โอ้ ทุกคน อุ้ย สกิน สกินเนียนมาก อุ้ย สกิน อุ้ย สวยมาก อุ้ย สวยมาก สวยมากๆ สวย สวยเลย สวยมากๆ สวย อุ้ย <laughs> ตื่นเต้น คนเราตื่นเต้นมากเลยอ่ะ แบบ อุ้ย ตะกี้แอบดูไปนิดนึงนะคะ ก็คือแบบ โอ้โห แบบงานสกินเนียนมากเลยนะคะ เราสั่งมาจาก Shopee นะทุกคน เดี๋ยวจะให้เห็นแบบเต็มๆยังไงดี เราสั่งไซส์ เอ่อ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ แบบว่ากะมาใส่แบบเป็น oversize อะไรอย่างงี้นะคะ อุ้ย น่ารักก็ ไม่ใช่น่ารักสิสวย ก็คือ อุ้ย อยากให้ดูใกล้ๆมากเลยอะ แบบมัน มันสกินเนียนจริงๆอะ สมแล้วนะคะ สี่ร้อยบาท ก็คือเราสั่งที่ อึ Shopee นะคะ Shopee เดี๋ยวเราขึ้นร้านไว้ให้ ทางไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะคะ โอเค ไปตามกันนะทุกคน ไปซื้อกันนะคะ นี่นะคะทุกคนก็คือเสื้อแบบเต็มๆเลย ก็คือให้ดูเลยนะคะ นี่เป็นงานแบบนี้ ก็คือเป็นงานแบบนี้เลยนะ LALISA นะคะ นี่ดูให้ดูชัดๆนะคะ โอ้โห skin skin มันเนียนมากจริงๆอ่ะ ดูสิ ดูเนี่ย เล็บพี่ลิซ่านะคะ แบบเห็นกระทั่งแบบเล็บอะแบบ อือหือ มันเนียนจริงๆนะ ความละเอียดนี่แบบเกินเบอร์มาก ดูดิ ดูแสงดูเงา นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปอัลบั้มของพี่ลิซ่าเนาะ แล้วก็มีคำอธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะ เท่อะน่ารัก แล้วก็มีคำว่า Blackpink ด้วยนะ